นี่นี่หันหัวมันละหันหัวมันละ
นี่
ไหน
เมื่อกี้ จะลงไปนิ่มๆ เออหดตัวลงไปอ่ะ
มันเป็นยัง เดี๋ยวสักกำมันจะขึ้นมาใหม่
นี่ นี่ออกมัน โอ้โหมันกระลึกกระลึกเลย อืม อืมตึกเลย
รอก่อนรอก่อน
โอ้โหมันหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับเขาต้องบังแดดให้มันหน่อย แล้วเอาไม้เย่เย่เย่โกนมันไว้ นะมันก็จะออกมา นานเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับตัวนี้สำเร็จครับ ด้วง สาคู อือ ดีเลยนะครับต้องเลี่ยงเลยนะครับ ต้องเลี่ยงเลยมาอยู่มาอยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับ อันนี้ก็มีอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไป ไหนหูไหนหูไหนครับหูนี่กะ นี่กะ เอา โอ้อยู่ลึกอยู่ลึก โอ้ตั้งในมัน ลึกขนาดเลยนี่
เมื่อกี้หัวมันออกมา
อืม ไหน โอ้หูนี่ลึกขนาดเลย อืม
อืม
มันเอาหัวเข้าไปนะอันนี้นะ มันเอาหัวเข้าไป อืมต้องต้องแย่มัน ที่มีนักอยู่นะนี่นี่นะ ได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่อ่ะ อือหือ ยอมออกมา มันเอาหัวมุดเข้าไปอะตัวเนี้ย รอสักกำ
อ่ามีอีกตัวหนึ่ง
ไหนไหน โอ้โหยังมาหมานฮะ คือบางเตือเขาหันแล้วมันก็มันจะออกเลยนะ มันจะต้องรอสกกรรมหมดนะ ต้องรอสกกรรม แล้วถ้าเกิดว่ามัน มันเอาหัวออกมานะ ค่อยเอาไม้แย่เข้าไป น้อยเดียวอยู่ <laughs> ตัวนี้ตัวน้อยอยู่ ยังไม่ใหญ่แต่เดียว ลูกมัน เอาไปเลี้ยงได้อยู่กัน เจ็บแล้วกันนี่ อ๋อบาดเจ็บตัวดีอยู่สมบูรณ์ โอเค อุ้ยมันนับปักมือ เรารุ่นตัวนี้นะเมื่อไรมันจะเอาหัวออกมาหมูนะ สงสัยเอาตะเกียบกีบออกมาเลยดีกว่าก้า โอ้บังง่ายเฮ้ย บังง่ายเฮ้ย กีบออกมายากขนาดเลยอะ
อืม
จับนี้ไว้ก่อน อืมดัน มันเอาหัวเข้าไปอ่ะ มันเอาหัวเข้าไปไว้ตรงไหน ถ้ามันเอาหัวออกมาตั้งนอกนี่มันก็จะดิ้นออกมาอีกนะ อ๋อรอเหมือนห่วงเอาลองแย่ตัวเดี๋ยวสักกำลองไปพอไปพอ หลายๆอัน นี่เป็น อ๋อมืนเลย เป็นกอเป็นต้นปาล์ม มันแห้งอ่ะ ถ้ามันมีน้ำมันก็น่าจะมาอยู่อยู่ อันนี้อันนี้อันนี้ก็เคยอยู่อยู่นะนี่นะ แต่มันแห้งอ่ะ อุ้ย มันแห้งลงไป นี่เหรอ ตัวนี้ ว้าว โอ้ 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 น่าจะ นี่นี่นี่ นี่นี่ยังอีนี่โอกาสมีมีอยู่ นี่จะอีนี่นะ โอกาสน่าจะมีอยู่ ไหนโอกาสได้มีอยู่ นี่แม่มัน แม่มัน อันนี้มาขอดมันมาเกิดนี่แล้วนะ โอ้ตรงไหนเยอะแยะเลย หูนะ <laughs> หูนะ แม่มันมันนักนะ โอ้ เกิดมาหูกี่รุ่นแล้วนะนี่นะ เราจะมาเอาแม่มันไปเลี้ยงนี่นะ แต่ทางในก็เป็นหูจะนักอะ เออ แต่มันเป็นน้ำนะ อืม ถ้าฝนตกสม่ำเสมอนี่ น่าจะได้อยู่ น่าจะมีหนักอยู่ มันเจาะเข้าไปตั้งหลุมมันนะ อืม มันนี่รอไว้ รอแหมสักวาง ผ่านมาเมื่อใดเขามาแวะพอแหมคำ โอกาสมีมีอยู่ เพราะมันมีน้ำ ถ้ามันมีน้ำมันก็จะมีโอกาสที่มันจะมาอยู่อยู่แต่ถ้ามันแห้งๆนี่ ยากอะที่จะอยู่นะ นั่นนั่นผมได้แม่มันแหมแล้วสองตัวนะครับ สงสัย โอเคอยู่ หัน หล่นเข้าไปในนี่ละ ตะกี้นะ เป็นยัง นั่น ได้แม่มันแหมตัวแล้วนะครับ นี่นะ ดวง ดวงสาคู นะครับ นี่ ได้แม่มันแหมตัวละ เดี๋ยวผม มีนักกะ อันพุ่นก็มีแม่มันแม่มันนัก โอ้โหมันอยู่ในหันแหละอยู่เป็นซิปพุ่น ถ้ามันมีแต่แต่นะ
เนี่ยออกมาแล้วอีกสองตัวเลย
โอ้โหโอ้โห อุ้ย
รูนึงเนี่ย
อุ้ย งามๆเลยนะครับเนี่ย
เสียงเสียงมันโคตรคัดโคตรคัดเราฟังเสียงมันไหนวะ
นะ ได้ อืมเราตะกี้ได้แล้วกัน
ยัง
เอามาแย่ไว้ โอ้ย โอ้ยพึ่ง เนื้อตัวให้หอมมาละเฮ้ย เอามือเอามาแย่ไว้ เดี๋ยวถ้ามันออกมันก็ถึงจะออก เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหาแม่อย่างเดียวตะกี้ได้แม่มันจะหลายตัว โอเค ตอนแรกว่าถ้าบ่ได้ ถ้าบ่ได้ด้วงก็ว่าจะเอาแม่พันธุ์มัน ไปเพาะเองนะครับ จะไม่ได้ต้องมา จะไม่ต้องได้มาหลายหลายเตือ หลายรอบ พอได้อยู่ ตะกี้ได้แม่มันไปละสองสามกูแล้วนะครับ มีโอกาส กินแย่เข้าไปในนี้นะ ด่ะ อืม อยากเข้าไปโวยขนาด เออมันได้จะอีกอ่ะ ออกมาเลยป่ะออกมาเลย มีไหนพลังเหลือออกมาเลย นี่โลนี่โลนี่โล เนี่ยมกูโล นั่น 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 <laughs> ได้มาแล้วนะครับ เนี่ยมกู ที่หันอยู่ในเนี้ย อืม แต่ถ้าเป็นเจ้นะถ้ามีน้ำนะเดี๋ยวแม่มันก็จะบินเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาอยู่อันนี้จะเป็นกูเป็นถ้าถ้าเป็นกูอีกก็จะเป็นตัวผู้กับตัวแม่ นะครับ แดมกู ตัวนี้ยังได้เตือนนะครับต้องเอาไม้มา ต้องหาไม้น้อยๆมา แย่ให้มันออก นะครับ ออกคอออกคอ นี่ ว้าว อืม ได้ยินปุ่นบอกว่าได้หำเที่ยวนะครับ ได้หำแล้ว ผมนี่ หาแม่พันธุ์อย่างเดียว ได้แม่พันธุ์ก็เป็นกินละนะครับ แต่มั่วจะเอาอย่างเลี้ยงมัน สงสัยต้องซื้อขนมปัง <laughs> อูเล่นนะครับ ผมก็มีอยู่นะครับ ผมมีกาก ไอ้ ที่เลี้ยงมันอยู่นะครับ ถ้าได้แม่มันไปหนักตัวใดก็ยิ่งดี เพราะว่า เราจะได้ลูกมันหนักหน่อย ถ้าจะอันนี้ อันนี้ถ้าจะหมดแล้วก็ได้ ได้สองกู ก็ดีอยู่นะครับดีอยู่ ออกมา พอกว่าจะออกได้ ให้ไตตัวแม่นะครับตัวนี้นะ ได้เป็นตัวแม่ โอเค ผ่าน ต้องมีอะไรอย่างปิด ไว้นะครับ มันถึงจะอยู่นะ มันโล่งโจ้งไง มันโล่งเกินนะ เดี๋ยวผมไปพอหั่นแหม ต้น ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแห้งหมดแล้วนะครับเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแห้งหมดแล้วนึกว่าจะบ่ได้ละ นี่ อันนี้มีน้ำเฮ้ยนี่มีน้ำ หัวจะเป็นจะได้ นั่น นั่นได้ยินเสียง ได้ยินเสียง แบบคงไปใจแม่มันก็ พอไอตัวนี้ยังหมาเลยนะครับ ยังหมาเลย รอมสักวาง ถ้ามันมีน้ำมีอย่างมาขังไว้จะอี้นะ ถ้าน้ำมันบ่แห้งนะ แหมเมื่อนะ มันก็จะมี แม่มันมาไข่ ถ้าดีนี่มีอย่างปิดเหนือมันเห็นน้อยนี่ ดี ถ้ามีอย่างปิด ตรงเหนือมันนะ ถ้ามันบ่แห้งเกินไป มันบ่แห้งเกินไปโอ้ อันนี้นี่ผมไหมาเอานะครับนี่นะ ดู เออ ดู โอ้ มาจ้าไปหน่อยนะครับวันนี้นะ ผมว่าจะมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้ตกใจ ตกใจโอ้ย มีเขียด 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 มีเขียดนะครับ เอ หมดแล้วกะ โอ้อันนี้เสียดาย มาจ้าไปหน่อยนะครับ ครับ อืม โอ้ มีแต่ตะขาบ มันแห้งหมดแล้วนะครับ แม่มันออกไปหมดแล้วนะครับเนี่ย โอ้ หมดแล้วอ่ะบ่มีอย่างแล้วอ่ะครับ เสียดายนะครับเนาะ อันนี้นะ ดูถ้าเป็นเจ้นี่นะ โอ้ยหนักนะครับ นี่นะเป็นขี้ขี้ขุยมันเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันเกยอยู่มันจะต้องเป็นลักษณะนี้แล้วครับ นี่นะ เอาถ้าเอาเอานี่ ไปใส่ตังบนไอ้ที่มันเป็นน้ำนะ แหมเหมือนอะ มาอยู่เว้ย นะครับ มาอยู่เว้ยแน่นอนนะครับ ไปใส่ไว้ โอ้เสียดายมาจ้าไปหน่อย นี่ผมมาใส่ไว้นี่